รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับรายการรอบภูมิภาควันนี้นะครับพาคุณผู้ชมนั้นมาที่สวนเกษตรเพชรมงคลครับอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามครับซึ่งต้องบอกว่าเจ้าของสวนเกษตรเพชรมงคลแห่งนี้นะครับเขานั้นได้หันหลังให้กับงานประจำทิ้งรายได้ที่มั่นคงนะครับมาเก็บเกี่ยวหาความรู้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ในเรื่องของการทำเกษตรจนปัจจุบันนี้นะครับเกษตรกรท่านนี้นะครับก็เป็นหนึ่งในเกษตรกรที่ประสบความสำเร็จคนหนึ่งของประเทศไทยครับเรื่องราวในรายการวันนี้นะครับจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปติดตามรับชมได้ในรายการรอบภูมิภาควันนี้ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมก็ยืนอยู่กับเจ้าของสวนเกษตรเพชรมงคลนะครับนั่นก็คือพี่มงคลเหล่ามาลาครับสวัสดีครับพี่มงคลครับ
ครับ สวัสดีครับ
อยากสอบถามพี่มงคลนิดนึงครับว่าอะไรครับที่เป็นจุดเริ่มต้นให้เราเนี่ยคิดที่จะอ่าหันหลังให้กับงานประจำแล้วก็มาเริ่มศึกษาเรียนรู้แล้วก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ในเรื่องของการทำเกษตรครับ
ครับผม ครับผม จริงๆแล้วก็คือจบเกษตรมานะครับ ก็คือทีนี้พอทำงานไปได้ระยะหนึ่ง
อืมครับผม อืม
นะครับ พอโอเคมีตำแหน่งการงานที่ดีขึ้นมีเงินเดือนที่สูงขึ้น
อืม
แต่สิ่งที่ตามมาอีกจุดหนึ่งก็คือโรคภัยไข้เจ็บตามมาด้วย
ครับ อืมครับผม
ครับ ทีนี้ก็พอโรคภัยไข้เจ็บไม่ว่าจะเป็นโรคกระเพาะริดสีดวงโรคกรดไหลย้อนโรคไมเกรน
โอ้ ครับ
ความเครียดอะไรต่างๆประดังประเดเข้ามาสะสมเข้ามาก็เลยเริ่มมาได้คิดว่าเอ๊ะ
สะสมสะสมเข้ามาเออ ครับ
เราจะทำยังไงจะ
ครับ
เปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของเราไหม
อืม
แล้วเรามีพื้นฐานด้านการเกษตรอยู่แล้วก็เลยตัดสินใจขอทางผู้ใหญ่ลาออก
ครับ อืม ครับ
มาทำเกษตร
อืม
เพื่อที่จะ อ่ารักษาสุขภาพตัวเองได้ด้วยแล้วก็มีอิสระ
อาครับผม
แล้วก็ได้อยู่กับครอบครัวได้ด้วยครับผม
อา อืมครับผม แล้วเราใช้ระยะเวลาในการตัดสินใจเนี่ยนานไหมครับ คิดไตร่ตรองนานหรือเปล่า?
อ่าน่าจะราวๆประมาณสองปี
โอ้ สอง ปีครับผม
สองปี แต่ก่อนที่เราจะออกจากตรงนั้นก็คือเราก็ศึกษา
อืม ครับ ศึกษามาเรื่อย
ศึกษาเพิ่มเติมว่าเฮ้ย
ๆอืม ออก
มีพืชชนิดตัวไหนที่น่าสนใจแล้วก็ที่จะมาทำประกอบอาชีพของเราได้
ครับ ครับ
เมื่อเราออกมาแล้ว
อืม
อ่าก็เลยมาตัดสินใจมาทำเกษตรเลย
ครับ อา ครับผม
แต่หารู้ไหมปีแรกสองปีแรกที่ผมลาออกมา
ครับ
ทั้งลงทุนทั้งขาดทุนไปก็หมดไปล้านกว่าบาท
โอ้ ล้านกว่าบาท
ใช่
ครับผม
หมดตังค์ไปเยอะมากคิดว่าเฮ้ยทำเกษตรมันน่าจะง่ายๆได้ตังค์เยอะแล้วก็รวย
ครับ อืม แต่จริง ๆ แล้วไม่ใช่เลย
มันไม่ใช่
ครับ
ใครที่แบบผีผามออกมาแล้วสุ่มสี่สุ่มห้าออกมาก็คือมันพอมาทำด้วยตัวเองแล้วมันมัน
ครับ มันยากนะเออ
มันไปมันยากมันไปไม่ได้มันต้องศึกษามันต้องมีความรู้
มันยากอาครับ อืม ครับ
อีกหลายอย่างที่เราต้องเรียนรู้
ครับผม
ครับผม
อืม แล้วเรา อ่า เกิดรู้สึก เกิดความรู้สึกว่าเราแบบเหนื่อย หรือว่าเราท้อกับมันไหมครับ ตอนนั้น?
ใช่ ท้อมากตอนนั้นก็คือเงินล้านกว่าบาทเหลืออยู่ยี่สิบบาท
อืม ครับผม
ถึงถึงคิดได้ว่าที่เรามาทำเกษตรด้านเนี้ยมันมันไม่ใช่มันไม่ถูกต้องมันผิดทาง
อา อา มันผิดทางเออ ครับผม
แต่ก็เลยแบบมองว่าเอ้ยมีอยู่สองทางที่จะให้ผมเลือกหนึ่งขอทางผู้ใหญ่กลับไปทำงานต่อ
อา
ที่เดิม
ครับ
สองเราต้องเปลี่ยนการทำเกษตรของเรา
อืม
ผมก็เลยศึกษาทั้งในหนังสือโทรทัศน์แล้วก็จาก YouTube จากอะไรต่างๆพอดีโชคดีไปเจออาจารย์ท่านหนึ่ง
ครับ ครับ
ชื่ออาจารย์ทองธรรมดาที่สวนเพชรพิมาย
อืม ครับผม
อาจารย์บอกว่าทำเกษตรเนี่ยมันอยู่ได้
ครับ
แล้วก็สามารถมีเงินมีทองร่ำรวยด้วยได้ด้วยแล้วก็เป็นอิสระเป็นนายของตัวเอง
อืมครับผม
มีความสุข
ครับ
อ่าผมก็เลยไปขอศึกษากับอาจารย์
อืม ครับ
อ่าศึกษาอยู่ระยะหนึ่งแล้วก็กลับมาทำเกษตรอีกรูปแบบหนึ่ง
อืม อาครับ
อ่าแล้วก็มาเริ่มต้นจากที่ขาดทุนหมดเงินไปเป็นล้านกว่าบาทก็เริ่มดีขึ้นมาเรื่อยๆ
อา อืมก็คือค่อย
ครับ
ๆ เก็บสะสม
ใช่ทั้งประสบการณ์ทั้งความรู้ค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นมาเรื่อยๆครับผม
ใหม่อืม อืม ครับผม มันก็ต้องใช้เวลาเนาะพี่เนาะ
ใช่ใช่
แต่สิ่งสำคัญก็คือเราต้องสู้กับมัน
ใช่ต้องอดทนต้องต่อสู้ไม่ยอมแพ้ง่ายๆ
ใช่ไหมพี่ ต้องอดทน อืม อืม
ครับแล้วก็ความสำเร็จก็จะมีโอกาสที่จะเป็นของเราสักวันหนึ่ง
ครับผม ครับผม
ครับ
แล้วกว่าที่จะมาประสบความสำเร็จแบบนี้เนี่ย เริ่มแรกเนี่ยเราใช้แนวคิดอะไรในการทำเกษตรครับพี่?
ครับ อ่าช่วงแรกๆที่ประสบปัญหาหรือว่าขาดทุนนั้นก็คือผมทำอ่าค่อนข้างเชิงเดี่ยว
ครับ อืม ครับ
ทำอย่างเดียวแล้วก็ทำคล้ายๆทำทั่วไปครับทำนาทำนั่นเขาบอกว่าอะไรดีอะไรรวยอะไรผมก็
อันไหนดีก็ทำหมดเออ ครับ
ทุ่มลงไปหมดเลย
ครับ
แต่แต่เราไม่มีประสบการณ์ไม่มีความรู้
อา ครับผม
เออก็เลยแบบอ่ามาเรียนรู้วิธีใหม่เขาเรียกเกษตรสวนทาง
อืม ครับ
อะไรแพงอย่าไปปลูกอะไรถูกปลูกอย่างนั้น
อืม
อ่าอะไรที่คนทำเยอะๆเราไม่ทำ
ครับ อา ครับผม
คิดคิดตีกลับไปอีกด้านหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ให้มาทำสามขั้นตอน
ครับ
อ่าก็คือทำเพื่อเรียนรู้ก่อนจนเราแตกฉานจนเราเก่งแล้วก็ไปฝึกทำนอกฤดู
อืม อา ครับ
เพราะว่าคำว่านอกฤดูไม่มีคำว่าล้นตลาด
อืมครับ
พอเราทำผลผลิตนอกฤดูได้แล้วก็คือเราก็มีโอกาสที่จะได้ตังค์แล้วก็ไม่มีคู่แข่งจะน้อยแล้วก็มีโอกาสได้เงินเยอะขึ้นแต่อันนั้นก็คือยังได้ไม่ถึงกับร่ำรวย
ครับผม อืม ครับ ครับผม ครับ
ก็มาทำขั้นที่สามก็คือขายผลพลอยได้
อืม
อ่าผมก็มาทำต้นพันธุ์ขายขายกิ่งพันธุ์อะไรประมาณนี้ครับก็เริ่ม
อาครับผม อืม
มีเงินขึ้นมา
อาครับผม
ก็เลยเป็นแนวทางการทำเกษตรสวนทาง
อืม
ที่ได้มาจากอาจารย์ทองธรรมดาที่สวนเพชรพิมายครับผม
ครับ อืมอันนี้คือเป็นจุดเริ่มต้น
ใช่ใช่
ความสำเร็จของเราเลย
ใช่ใช่ครับเป็นจุดเปลี่ยนเลย
ครับผม เป็นจุดเปลี่ยน
ใช่
ซึ่งก่อนหน้านี้ทีมงานรายการรอบภูมิภาคเคยมาแล้วล่ะครั้งหนึ่ง ซึ่งตอนนั้นจุดเด่นของสวนเพชรมงคลแห่งนี้ก็คือเรื่องของมัลเบอร์รี่
อ่าครับ
แล้วก็
อ่ามันเบอรี่
การขยายหน่อพันธุ์ต่างๆเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ครับผม มัลเบอร์รี่เนี่ยก็มีประโยชน์หลากหลาย
ครับ อ่ามีสรรพคุณสูงมากเยอะมากเป็นผลไม้เพื่อสุขภาพ
อืมครับผม อืมครับผม
แต่เขาก็มีจุดในจุดแข็งเขาก็มีจุดอ่อน
อา
อ่าจุดอ่อนอะไร
ครับ
ผมอ่าเจอทั้งนก
ครับ
ตอนเช้าเนี่ยนกจะลงมาจิกกินผลหม่อน
อืม ครับ
ทั้งแปลงทั้งสวนเลย
อืม ครับ
อ่าแล้วนอกจากนกแล้วฤดูฝนหม่อนผมจะกลายเป็นวายเลยเพราะว่าฝนตกลงมาเยอะๆอย่างเงี้ยครับลูกหม่อน
ครับ อา ครับ
โดนฝนเนี่ยก็ร่วงก็เปื่อย
ครับผม
อ่าทำให้เราสูญเสียผลผลิตไป
อืม
ก็เลยมองว่าเอ๊ะตัวนี้มันมันน่าจะยังไม่ตอบโจทย์เท่าที่ควร
อืม
พอดีเราศึกษาเรียนรู้เรื่องไผ่ไว้ด้วยไผ่ตัวนี้ก็เลยลองเอามาทดแทนหม่อนลองดู
อา ครับ ครับ
อ่าแล้วก็ค่อยไต่เต้าเรียนรู้ขึ้นมาแล้วทีนี้โอ้โหแบบอ่าตลาดต้องการสูงมากก็เลยเกิดมาเป็นไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งตัวนี้ครับผม
ครับ เป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญอีกจุดหนึ่ง <chuckles>
ใช่ใช่ใช่ครับ
ครับผม
ครับ
ถ้าพูดถึงไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเนี่ย ก็คือหลายๆท่านหรือว่าบางท่านเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ยิน
ครับ
และอาจจะไม่ได้รู้ถึงสรรพคุณของมัน
ครับ ครับ
เดี๋ยวในช่วงหน้าเดี๋ยวจะรบกวนพี่มงคลเนี่ยพาเราไปเที่ยวชมหน่อยนะครับ
ได้ครับผมยินดีครับผม
ครับผม
ต้องย้อนข้าวตั้งแต่เริ่มต้นก็คือต้นฉบับอ่าพี่เปียวรรณบัณฑีรังสีครับก็คือแบบได้ไผ่บงหวานที่ตายขุย
ครับ ครับ
เมล็ดพันธุ์
ครับ
ครับที่จังหวัดเลยแล้วก็มาเพาะพันธุ์แล้วก็ปลูกประมาณ หกพัน กว่ากอครับแล้วก็คัดสายพันธุ์ขึ้นมาก็ได้มาเป็นเบอร์จัมโบ้เบอร์เก้าเบอร์สองเบอร์สามอะไรประมาณนี้ครับแต่ละเบอร์ก็จะมีจุดเด่นจุดด้อยแตกต่างกันไปอย่างเบอร์สามเนี่ยเขาออกหน่อดกนะครับแต่ว่าหน่อเขาไม่ใหญ่มากประมาณ สองถึงสาม ขีดเบอร์สองก็จะหน่อประมาณครึ่งกิโลเบอร์เก้ากับเบอร์จัมโบ้ก็หน่อละเกือบหนึ่งกิโลแต่ที่เขาต่างกันอีกจุดหนึ่งคือด้านการขยายพันธุ์เบอร์สองเบอร์สามจะขยายพันธุ์ด้วยการแยกเหง้า แต่ว่าเบอร์เก้ากับเบอร์จัมโบ้เนี่ยแยกเหง้าก็ได้ตอนกิ่งก็ได้ชำกิ่งก็ได้ครับราคาเขาก็เลยแตกต่างกันที่สวนนะครับก็จะเน้นทำขายอยู่สามเบอร์หลักๆนะครับก็จะมีเบอร์สองเบอร์สามเบอร์เก้านะครับอย่างเบอร์สองนะครับเนี่ยอย่าง เบอร์สองตัวอย่างก็จะเนี่ยครับก็คืออย่างเบอร์สองเนี่ย ก็คือเขาจะเป็นไซส์ขนาดกลางหน่อละประมาณครึ่งกิโล ก็คือจะขายอยู่ที่ต้นสองร้อยบาท ถ้าเข้ามาเอาที่สวนก็ซื้อห้าแถมหนึ่งซื้อสิบแถมสองแล้วก็ซื้อร้อยแถมยี่สิบนะครับก็จะประมาณนี้นอกจากเบอร์สองแล้ว เรายังมีเบอร์เก้านะครับ แบบต้นใหญ่ๆแบบนี้ก็ได้ครับเนี่ย ถุงละห้าร้อยบาทนะครับนี่คือเบอร์เก้านะครับขยายพันธุ์ด้วยกันตอนกิ่งก็ได้ชำเง่าก็ได้นะครับนอกจากนั้นเราก็ยังมีเบอร์จัมโบ้นะครับ นี่คือเบอร์จัมโบ้ใหญ่ๆเลยนะครับต้นละ สองพัน บาทนะครับ ก็ขยายพันธุ์หน่อเขาจะใหญ่ประมาณกิโลนึง ขยายพันธุ์ด้วยการตอนกิ่งก็ได้ชำกิ่งก็ได้แล้วก็เง่าขยายก็ได้ครับผมนอกจากเบอร์สองเบอร์จัมโบ้แล้วก็ยังมีเบอร์สามนะครับ ที่สวนก็จะขายเบอร์สามต้นละหนึ่งร้อยบาทนะครับการแถมก็เหมือนกันซื้อห้าแถมหนึ่งซื้อสิบแถมสอง ครับผม สนใจติดต่อได้เลยนะครับศูนย์ เก้า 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 สาม เก้า หก หนึ่ง สาม ศูนย์สวนเกษตรเพชรมงคลครับผมขอบคุณมากครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็อยู่บริเวณสวนไผ่ใช่ไหมครับพี่มงคล
ใช่ครับผม
ครับอ่าภายในของพื้นที่ของพี่มงคลเนี่ยปลูกไว้ทั้งหมดกี่ที่ครับ
อ่าประมาณประมาณสามที่
สามที่อ่า
สามแปลงครับผม
สามแปลง
ครับ
อันนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้น
ใช่ครับ
แล้วไผ่ที่เราเอามาลงปลูกเนี่ยเป็นไผ่สายพันธุ์อะไรครับ
อ่าสายพันธุ์ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งครับ
อืมทำไมถึงต้องเป็นไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งพี่
ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งนี่จุดเด่นของเขาก็คือเขาสามารถกินดิบได้
อ่าครับ
อ่าไม่มีกรดยูริกไม่มีไซยาไนด์นะคืรับแล้วก็ทำอาหารเมนูได้หลากหลาย
อ ม อืม
แล้วก็ทีนี้ก็อ่าตลาดก็ กว้างด้วย
อ่าครับผม
ครับปลูกง่ายแล้วสามารถทำนอกฤดูได้ด้วยครับได้ง่ายด้วยครับผมครับ
อ่า ครับ ก่อนหน้านี้ที่ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าก่อนหน้าเนี้ย
ครับ
หลักๆนี่ก็คือทำมัลเบอรี่มาก่อน
ใช่ใช่ครับ
อ่าแล้วเราถึงมาต่อยอดเป็นไผ่บงหวานใช่ไหมครับ
ไผ่ ใช่ครับผม
อืมเราเล็งเห็นประโยชน์หรือว่าคุณสมบัติอะไรตรงนี้ครับเราถึงมาจับไผ่บงหวานให้กลายเป็นผลผลิตหลักของเรา
ครับ อ่าไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งนี้เป็นไผ่ที่ปรับปรุงพันธุ์ขึ้นมาตั้งแต่ปีสี่เก้านะครับก็คือ
อืมครับผม
อ่าเขาสามารถทำไปได้อีกหลายปี ก็คือกว่าจะตายขุยืเนี่ย
อ ม
ก็คือประมาณอีก ห้าสิบหกสิบ ปี
อืม
ก็คือมันปลูกครั้งเดียวคือกินยาวเลยตั้งถึงลูกถึงหลานได้เลย แล้วทีนี้คุณสมบัติที่น่าสนใจโดดเด่นของเขาคือทำนอกฤดูได้ง่าย
อืม ครับ อาครับ
ทนแล้งทนน้ำท่วม
ครับ
นะครับ แล้วก็กินดิบได้
ครับ
ครับ แล้วก็ยังเป็นที่ต้องการของตลาดสูงมากครับผม
อืม
ครับ
ครับผมแล้วพี่มงคลเนี่ยใช้ระยะเวลาในการศึกษา
ครับ
นานไหมครับ
อ่าไผ่ตัวนี้ผมปลูกมาแล้วประมาณเก้าปีสิบปีแล้ว
อืมครับผม
แรกๆนี่ก็ทดลองปลูกดูก่อนประมาณยี่สิบสามสิบ
อา
ต้นเรียนรู้เขาดูก่อน
ครับ อืม
ทีนี้ผมก็มาฝึกทำนอกฤดูเอ้าปรากฏว่าทำง่าย แล้วทีนี้เอ้าทำทำออกง่าย
อา
แล้วทีนี้ก็ทดลองเอาไปกินดูในครัวเรือน
ครับ อืม
อ้าวปรากฏว่ากรอบมันคล้ายๆยอดมะพร้าวอร่อยมาก
อ๋อครับ
ทีนี้เอ้าครอบครัวชอบแล้วลองไปให้เพื่อนบ้านดู
อาลองลองดูอา
ลองดูใช่ ทีนี้ชาวบ้านตอบรับมาอย่างดี
อืม
จนเกิดการเข้ามาแย่งชิงซื้อกันในถึงสวนเลย
โอ้โฮ
ทีนี้ก็เป็นแบบโอ้โหแบบเฮ้ยตัวนี้เนี่ยน่าจะใช่เลย
ครับ เออ
จากที่เป็นมันเมอรี่ผมก็
อา
รื้อแปลงมันเมอรี่ออก
อ๋อ
แล้วก็เอาไผ่ตัวเนี้ยมาลงแทน
ครับผมอืม
แล้วทีนี้ก็ต่อยอดขายทั้งหน่อพันธุ์ทั้งต้น
อืม โอ้โฮ
พันธุ์มาเรื่อยๆยังไม่พอขายเลยครับ
ครับผม
ตอนนี้ประมาณแปดปีเก้าปีสิบปีแล้ว
อืม โอ้โฮก็ต้องบอกว่าใช้ระยะเวลาในการเก็บเกี่ยวประสบการณ์แล้วก็หาความรู้มาเรื่อยๆ
ครับผม ใช่ ใช่ใช่แล้วก็ค่อยๆขยายออกจากสามสิบต้น
อืม ครับผม
ตอนนี้ก็เป็นประมาณหกเจ็ดไร่ละ
โอ้โฮ
สามแปลงครับผม
ครับ ครับผม
ครับ
แล้ว อ่าการดูแลหรือว่าการปลูกเนี่ยยากไหมครับพี่
ครับ ไผ่นี้ต้องบอกว่าเป็นพืชที่ปลูกง่ายมากนะครับก็คือทน
อืมครับ
ก็คือ การดูแลจัดการก็คือโรคแมลงก็ไม่มี
อาครับผม
นะครับก็คือ มันเป็นพืชตระกูลเขาเป็นพืชตระกูลหญ้า
ครับ
ครับปลูกลงไปประมาณหนึ่งปีขึ้นไปก็เริ่มสับหน่อได้แล้ว
อืม อ่าประมาณหนึ่งปีเริ่มสับหน่อได้แล้วอาครับ
ใช่ใช่ครับ แล้วทีนี้การทำนอกฤดูก็ไม่ยากแค่มีอ่าน้ำแล้วก็ปุ๋ยคอกแล้วก็แกลบดำ
อืม
นะครับ การทำนอกฤดูก็ สามารถสับขายตั้งแต่มกราจนถึงพฤษภาได้เลยช่วงนี้ก็คือจะไม่มีคู่แข่งแล้ว
อืม ครับ
เพราะว่าหน่อไม้ทั่วไปเขาจะออกช่วงมิถุนากรกฎาสิงหาแต่ของเรานี้ออกตั้งแต่มกราจนถึงสิงหาได้เลย
อืม โอ้โฮ
ตอบโจทย์ได้ยาวไป
อื
เจ็ดแปดเดือน
มก็คือก่อนหน้านี้ก็คือคนก็เข้าใจกันว่าต้องทำในฤดูเท่านั้นใช่ไหมพี่
ครับผม ครับ ใช่แต่ปัญหาในฤดูของเขาก็คือพอ
อา
หน่อไม้ออกมาชนกันราคามันจะตก
ครับ ครับ อืม
แต่ตัวนี้โดดเด่นก็คือเขาทำนอกฤดูได้ง่าย
อา
อ่ากินน้ำไม่เยอะมากแต่ว่าหน่อออกง่ายออกเร็ว
ครับ อืม
ใช่ทีนี้พอเราออกก่อนเพื่อน
ครับ
เราก็ไม่มีคู่แข่ง
อา
การตลาดเราก็ง่าย
อา
แล้วก็แถมยังเป็นเขาเรียกอะไรนะแถวบ้านของฝากของต้อนเพราะว่าบางคนเกิดมายังไม่เคยได้กินได้ได้ชิมตัวนี้เลย
อืม อืมครับ
พอเอาไปกินไปชิมปั๊บติดใจเอาก็เริ่มสั่งซื้อกันเข้ามาครับ
ติดใจอา ครับ อืมเหมือนที่พี่มงคลบอกว่าตอนนี้ผลผลิตเนี่ยไม่เพียงพอต่อการจำหน่าย
ครับ ไม่เพียงพอใช่ครับ
อืม
ไม่เพียงพอยังยังตลาดยังต้องการอีกสูงมากครับ
ครับผม อา ครับเราได้ยินมาว่าทาง ประเทศเพื่อนบ้านอย่าง สปป.ลาวเนี่ยก็ได้มาติดต่อให้พี่มงคลไปให้ความรู้ที่นั่นด้วย
ใช่ใช่
อ่าครับผม
ใช่ใช่ครับก็ทั้งมาซื้อต้นพันธุ์แล้วก็เชิญไปเป็นวิทยากรหรือว่าไปให้ความรู้ที่สปปลาวด้วยครับผม
อา ครับ อืม ครับผม แล้วในส่วนนี้เราได้เปิดเป็นศูนย์เรียนรู้ให้ความรู้เกี่ยวกับผู้คนที่สนใจไหมครับ?
ครับ อ่าที่นี่ก็เป็นข่ายศูนย์เรียนรู้หรือสพกของอ่าทางอำเภอเกษตรอำเภอ
ครับ อา ครับ
นะครับเพื่อให้ความรู้
อา
อ่ากับชาวบ้านหรือแขกลูกค้าที่มาจากอ่าทั่วสารทิศนะครับที่สนใจเรื่องการปลูกไผ่ทำนอกฤดูการปลูกไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งที่กินดิบได้อ่าหรืออยากสร้างรายได้ให้กับเป็นอาชีพหรือว่าครอบครัว
ครับ ครับ อื ม ครับผม ครับ
ก็คือก็จะเข้ามาเรียนรู้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันที่นี่ได้ครับผม
อืม ครับผม
ครับ
แล้วหากย้อนเวลากลับไป
ครับ
จากการที่เราตัดสินใจหันหลังให้กับงานประจำเนี่ย
<chuckles> ครับ
คิดว่าพอเรามาถึงจุดนี้แล้วเนี่ย เราตัดสินใจถูกต้องหรือว่ายังไงบ้างครับ?
ครับ อ่ามองว่าถูกต้องไหมก็คือมันประสบความสำเร็จคนละด้านแต่ก่อนก็คือโอเคเราอาจจะอ่ามีหน้าที่การงานตำแหน่งแล้วก็เงินเดือนสูง
อืม ครับ อืม อืม
นะครับถือว่าสูงมากเพราะว่าทำงานที่
อารายได้มั่นคง มาก <chuckles>
ใช่ที่ถือว่าเพราะว่าทำงานที่ต่างประเทศด้วย
ครับ อือ ครับ
ครับแต่พอมาตัวนี้อ้าวเราประสบความหรือว่าได้อีกด้านหนึ่งคือเราได้เป็นนายตัวเองอิสระ
ครับ อา ครับ
แล้วเราก็มีอาชีพที่สามารถเลี้ยงดูครอบครัวพ่อแม่ได้ด้วยมันก็เป็นความสุขอีกด้านหนึ่ง
อืม อืม อาที่ อืม นอกจากจะมีรายได้แล้ว
ครับผม
ที่สำคัญก็คือได้อยู่กับครอบครัว
ใช่ใช่นี่คือจุดสำคัญเลยครับผม
อืม ครับผม แล้วไผ่ของเราเนี่ย เรามีช่องทางในการจัดจำหน่าย เราได้มีการใช้สื่อออนไลน์ต่าง
ครับ
ๆ เข้ามาช่วยยังไงบ้างครับ?
อ่าจริงๆเรามีอยู่หลายกลุ่มนะครับเป็นกลุ่มไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งนี่แหละ
อา ครับ
แล้วก็นอกจากอ่าขายในกลุ่มแล้วก็มีขายทางเพจทางออนไลน์
อืม
อ่าแล้วก็โชคดีมียูทูบเบอร์เข้ามา
ครับ อา ครับ
บางช่วงก็แต่ก่อนก็โชคดีเหมือนกันได้ลงนิตยสารอะไรประมาณเนี้ยครับก็ทำให้เป็นที่รู้จัก
อ๋อ ครับ ครับ
กับอ่าอ่าคนทั่วไปเครือข่ายต่างๆ
เครือข่ายต่าง ๆคนทั่วไป ครับอืม
ทำให้เปิดตลาดในสวนเราก็คือกว้างขึ้น
อืม
ทำให้การค้าขายทั้งหน่อไม้แล้วก็ต้นพันธุ์ได้ง่ายขึ้น
ครับ
แล้วก็เป็นพืชที่เป็นตัวใหม่ที่น่าจับตามอง แล้วก็เป็นช่องทางโอกาสที่จะขยายออกไป
ครับ
เพราะว่าตอนนี้ถ้าเราสืบดูก็คือแต่ละจังหวัดเนี้ยยังมีน้อยน้อยถึงน้อยมาก
อืม ครับ น้อยน้อย ๆ ครับอืม
ก็คือคนยังไม่ตามท้องตลาดเราจะสังเกตว่ายังไม่มีหน่อไม้ตัวนี้จำหน่าย
ครับ ครับ
ถ้าอยากจะกินหรือว่าต้องสั่งซื้อในสวนหรือว่าเข้ามาซื้อในสวนได้เท่านั้นครับ
อืม ครับ อืมครับ
แต่ว่าต่อไปก็คือถ้าเกิดการขยายเกิดขึ้นก็อาจจะมีไปค้าขายตามอ่าส่งออนไลน์ด้วย
อา อา ครับผม
อ่าแล้วก็ขายตามตลาดอะไรต่างๆ
อืม
บางจุดบางที่เขาก็เริ่มขึ้นห้างแมคโคร
ครับ อา ครับ
ได้แล้วครับตอนนี้
เราได้มีลูกค้า เพื่อนบ้าน หรือว่าต่างประเทศเนี่ยสนใจสั่งเข้ามาบ้างไหมพี่?
ครับ อ่าอ่าตอนนี้จริงๆก็มี อ่าทางเขาเรียกอะไรที่ไปทำงานต่างประเทศ อ่าทั้งเกาหลีทั้งอะไรพวกเนี้ยครับแต่ว่าไปทำงานที่ต่างประเทศแล้วเห็นเห็นในช่องทาง
ครับ อืม ครับ
YouTube หรือว่าช่องทางข่าวทีวีอย่างเงี้ยครับ
อา อา ครับ
ก็โทรมาบอกให้พ่อแม่
อา
อ่าให้มาสั่งซื้อจากสวนแบบนี้ก็มี
อืม ครับ
อ่านอกจากนั้นก็มีทางสปปลาวที่เห็นข่าวช่องทางช่องทางออนไลน์เนี่ยครับ
ครับ ครับ
อ่าก็เดินทางมาดูที่สวนเลย
อ๋อครับ
แล้วก็สั่งต้นพันธุ์ไปปลูกอีก
อืม
ก็เลยว่าอุ้ยทั้งแบบทั่วประเทศ
อืม ครับ
อ่าหลายจังหวัดแล้วก็มีที่
อืม ประเทศเพื่อนบ้านด้วย
ประเทศเพื่อนบ้านด้วยที่สั่งเข้ามาครับผม
อาครับ ครับผม ครับ แล้วเป้าหมายในอนาคต อ่า พี่มงคลวางไว้ยังไงบ้างครับ เราจะมีการพัฒนาหรือว่าเราจะมีการนำไผ่เนี่ยไปแปรรูปยังไงบ้างไหมครับ?
ครับ ครับ อ่าการแปรรูปจริงๆมันแปรรูปได้หลายอย่างเนาะทั้งแหนมทั้งขนมทับทิม
ครับ อืม
ไม่ว่าจะต้มจืดกระดูกหมูกระเพาะปลาหรืออะไรต่างๆ
อา ครับ
แต่ตัวเนี้ยตอนนี้ณจังหวะนี้ก็คือปัจจุบันการขายสดหน่อสดก็ยังไม่เพียงพอ
ครับ อืม
การแปรรูปก็มีบางบางบางเจ้าเขาเข้ามาเขาอยากต่อยอดพัฒนา
อืม
อาจจะอัดกระป๋องอย่างเงี้ยครับส่งออกต่างประเทศ
อาครับ ครับ
อ่าแต่ว่าตอนนี้ก็คือทั้งต้นพันธุ์ทั้งหน่อหน่อกินดิบได้ตอนนี้ก็คือปริมาณยังไม่เพียงพอ
อืม อืม
อนาคตก็ตั้งใจว่าอยากส่งเข้าห้างด้วย
ครับ
แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็พัฒนา
อืม ครับ
ต่อยอดอ่าอาจจะอัดกระป๋อง
อืม ครับผม
หรือว่าทำแปรรูปเป็นแหนมเป็นขนมอะไรอย่างเงี้ยให้มันหลากหลายยิ่งขึ้นครับผม
อื มครับผม คือเป็นการแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่าของผลผลิตอา
ใช่เพิ่มมูลค่าผลผลิตของเราให้ให้ดียิ่งขึ้นครับผม
ครับ ครับ ที่มง พี่มงคลบอก ก็คือปัจจุบันนี้ก็เหนื่อยแล้ว ยังไม่พอเลย <laughs>
<laughs> ตอนนี้ก็เร่งขยาย
อืมครับ
เพราะว่ายังอ่าคนจำนวนคนที่ยังปลูกตัวนี้ยังมีน้อยแล้วก็ตลาดต้องการสูง
ครับ อืม ครับ
ทางสวนก็เร่งขยายเหมือนกัน
อืมครับผม
ครับเพราะว่ามองว่าก็คือเขายังอ่าอนาคตไปได้อีกไกลอีกหลายปีครับก็คือโอกาสที่จะเต็มท้องตลาดเนี่ยก็ก็ยังมีอีกโอ้น่าจะหลายปีครับผมยังยังไม่เต็มง่ายๆครับ
ออืม ครับ อืม ก็คือผลผลิตในส่วนนี้ ก็คือไม่ล้นตลาด
คำว่าล้นตลาดถ้าอะไรที่ทำนอกฤดูได้ไม่มีคำว่าล้นตลาดแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้น
ครับ อืม ครับ ครับผม
ใครที่ทำนอกฤดูได้คำว่าล้นตลาดก็คือแบบแทบไม่มีเลยคือน้อย
แทบแทบไม่มีใช่ไหมครับ? อืม
ใช่แต่ว่าจุดสำคัญมันจะเป็นโอกาสของคนที่มีน้ำ
อาครับ
ใครมีน้ำก็คือตัวเนี้ยก็คือจะแมทเลย
อืมอืม
เพราะว่าเขาต้องการน้ำมาทำนอกฤดูแล้วคนที่มีน้ำกับมีไผ่ตัวนี้
ครับ ครับผม ครับ
โอกาสก็จะเป็นของคนนั้น
อืมใคร
สูงมาก
ทำก่อน ได้ก่อน
ทำก่อนได้ก่อนครับ
<chuckles> ครับผม
ครับผม
อย่างเกษตรกรหลาย ๆ ท่านเนี่ย เขาจะประสบปัญหาเรื่องของ
ครับ
น้ำแล้ง ภัยแล้ง อย่างเงี้ย เป็นประจำ
อ่าครับ
ไผ่สามารถตอบโจทย์ หรือว่าช่วยตรงนี้เขาได้ไหมครับพี่?
อ่าถ้าน้ำแล้งเนี่ยอ่าอย่างของผมโชคดีกรมทรัพยากร
ครับ อืม
มาส่งเสริมแล้วก็ขุดเจาะบาดาลให้ทีนี้ผมก็เลยไม่มีปัญหาเรื่องน้ำเพราะว่าผมก็ได้น้ำจากจุดนี้
ครับ ครับ ครับ
อ่าเพราะว่าอย่างตัวนี้ถ้า อ่าหน้าฝนก็ยังขายดีแต่ว่าถ้าหน้าแล้งเนี่ยผมอยากให้ขุดสระ
ครับ ครับ
ขุดสระแล้วก็เจาะบาดาลแล้วก็เก็บกักน้ำไว้
อืม ครับ อืม
ครับถามว่าแล้งแล้วเขาตายไหมไม่ตาย
อืมครับ
เขาก็ยังทนเพราะว่าไผ่นี่ทนมากทนทั้งแล้งทนทั้งน้ำน้ำท่วม
ครับ ครับ
แต่ถ้าจะทำนอกฤดูยังไงก็ต้องอยากให้มีน้ำ
อืมครับ
อาจจะขุดสระหรือเจาะบาดาลก็ได้ครับผม
ครับผม
ครับ
สุดท้ายนี้นะครับ อยากให้พี่มงคลเนี่ยฝากข้อคิดหรือว่าแนวคิดกับท่านผู้ชมหน่อยครับ
ครับ ครับอ่าอย่างหลักการทำเกษตรที่สวนนะครับก็คือจะทำเป็นสามขั้นนะครับก็คือหรือว่าถ้าใครอยากประสบความสำเร็จเนี่ยหนึ่งคุณต้องมีอุดมการณ์นะครับก็คือเชื่อมั่นว่าทำเกษตรอยู่ได้ไปรอดแล้วก็มีอยู่มีกินสองคุณต้องมีวิชาการนะครับเพราะว่าต้องเอาหลักวิชาการเข้ามาจับด้วยไม่ต้องรู้เรื่องธาตุไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมอะไรพวกนี้ครับเพื่อมาบำรุงพืชเราสามเราต้องมีประสบการณ์ฝึกทำน้อยๆก่อน
ครับ
ทำเป็นสามขั้นตอนก็คือทำเพื่อเรียนรู้ แรกๆเราก็ทำจากน้อยๆก่อนห้าต้นสิบต้นยี่สิบต้นนะครับค่อยๆพัฒนาไปไม่ต้องไปลงไปเยอะๆนะครับพอเราเรียนรู้ห้าต้นสิบต้นเราเก่งแล้วเราก็มาฝึกทำนอกฤดู
ครับ
ทำนอกฤดูเนี่ยถ้าใครทำได้ก็คือจะหายจนจะไม่จนแล้วแต่ว่ายังไม่รวยถ้าเราอยากจะรวยนะครับให้มาทำผลพลอยได้ก็คือเอาหน่อไม้มาแปรรูปหรือว่าขายต้นพันธุ์อะไรประมาณขายกิ่งพันธุ์อย่างเงี้ยครับก็คือเราก็จะพัฒนาต่อยอดทำให้การทำเกษตรของเราเนี่ยประสบความสำเร็จได้ครับผม
ครับ
ครับ
ช่วยฝากช่องทางในการติดต่อด้วยครับ
ช่องทางการติดต่อนะครับก็ ไอ ดี ไลน์ กับเบอร์โทรนะครับก็คือ ศูนย์ เก้า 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 สาม เก้า หก หนึ่ง สาม ศูนย์ นะครับ ศูนย์ เก้า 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 สาม เก้า หก หนึ่ง สาม ศูนย์ นะครับอันนี้เป็น ไอ ดี ไลน์ กับเบอร์โทรแต่ถ้าเป็น Facebook หรือทางเพจนะครับก็พิมพ์เข้าไปได้เลยว่าสวนเกษตรเพชรมงคลมหาสารคามนะครับก็ติดต่อทั้งทาง ไลน์ ทางเพจแล้วก็ทางเบอร์โทรนี้ได้ครับผม
ครับผมในวันนี้ผมแล้วก็ทีมงานรายการรอบภูมิภาคต้องขอบคุณพี่
ครับ
มงคลมากนะครับที่มาเล่าเรื่องราวดีๆให้พวกเราฟังกันครับ
ครับผม ครับยินดีครับ
ครับท่านผู้ชมครับและนี่นะครับก็คือเรื่องราวของสวนเกษตรเพชรมงคลครับอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามครับในวันนี้ผมและก็พี่มงคลรวมถึงทีมงานต้องขอลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับ
หวานเจี๊ยบมากเลยครับ